สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เตรียมเอกสารนะครับ ที่จะดำเนินการขอมิเตอร์ประปานะครับ เราเตรียมเอกสารไว้ 5 หลังนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าเอกสารในการยื่นขอประปามีอะไรบ้างนะครับ ของเราจะเปิดในนามบริษัทนะครับ เราก็จะมีเอกสารก็คือหนังสือรับรองบริษัทนะครับ ถ้าเราขอ 5 หลังนะครับ เราก็จะใช้ 5 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ของหลังที่ขอนะครับ แล้วก็สำเนาโฉนดนะครับ ที่เราไปขอนะครับ 5 ชุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ของกรรมการนะครับของบริษัทนะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่จะดำเนินการเพื่อไปขอมิเตอร์ประปานะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับโครงการ Love My Home นะครับ ก็จะเป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นนะครับพื้นที่ 24 ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่นิคมพัฒนาซอย 8 นะครับ ฝั่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนานะครับ ตรงนี้ถือว่าแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถแนะนำนะครับ พามาซื้อบ้านที่โครงการเราได้นะครับ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับ หลังละ 30,000 บาทเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดดูบ้านจริงได้นะครับ หรือจะโทรมา ทักมาใน Facebook เอกเลิฟเลิฟก็ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันมานะครับยังไงก็ช่วยฝากติดตามโครงการ Love My Home นิคมพัฒนาซอย 8 ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ